ซ้อมเบาๆครับวันนี้ ซึ่ง ในชีวิตประจำวันก็คือ ตอนเย็นเริ่มแต่ตอนเย็นนะกินไวน์ไม่ถึงครึ่งแก้วนะ อาบน้ำ เข้า นอนเตรียมตัวเข้านอน ภาวนา พุทโธพุทโธ นั่งภาวนาแล้วก็ง่วงก็นอนภาวนาจนหลับไป ตื่นเช้าก็ ภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธรู้สึกตัวก็ภาวนาทันทีครับ จนหลงลืมตัวก็ภาวนาก็ลุกขึ้นทำนู่นทำนี่ชงกาแฟกินแล้วก็ ออกซ้อมวิ่งบ้างไม่ซ้อมวิ่งบ้าง แล้วแต่